รวยครับผม เลี้ยงแล้วรวยไปไงเอ้ย ไปไงเลี้ยงจักโตนี่คือคักแท้นี่ เลี้ยงแล้วรวยครับมีแต่แบบ แพงๆด้วยนี่ตัวละสามสี่ห้าหมื่นนี่ เลี้ยงจักโตลุง ลุงเลี้ยงจักโตนี่ เลี้ยงจักโตคือหลายแท้ เลี้ยงหลายเลี้ยงจักโตครับนี่ บ่ สามสี่ห้าแม่รวมทั้งโตน้อยนะแม่จักโตนี่รวมทั้งหมดเลยนี่
ตัวน้อยก็หาตัวดีได้มุ่งรุ่นเดียวมันรอ
อ๋อลูกรุ่นนี้รุ่นนี้ยังไม่ทันได้ขายเลยจักปีเนาะ พวกเขาเหลี่ยมเนาะ ยังนั่งน้อยน้อยอยู่เนาะ
นี่กำลังได้ลูกสอง
อ๋อกำลังในลูกสองบ่
นี่ลูกมัน
มีคนมาถามซื้อเบิดนี้นี่ขายแพงบ่ ว่าเบิดนี้
ขายเขา
เบิดนี้ไหม
ว่าสิมาเอากับว่า
หลายปานใดเขาขายเขาซื้อหลายปานใด
แม่กับลูกผมว่าที่ขายห้าหมื่นนี่
โอ้แม่กับลูกเขาตัวนี้นะ
ครับห้าหมื่นกว่า
โอ้หาหมื่นกว่าถ้ามันเบิดนี้แม่จะได้หลายบ่เบิดนี้ได้จัก
โอ้วันนี้ผมบ่ขายแล้วผมผมเลี้ยงกล้วย
อ๋อเลี้ยงไว้เลี้ยงไว้ลูกไว้เฮ็ดไว้เฮ็ดแนวเนาะ
ขายพ่อได้
เลี้ยงไว้อ๋อขายพอได้แต่ใช้
ครับพ่อได้นี่ซื้อรับ
อืมอ๋อ สิขายเบิดบ่ขายเนาะ
บ่ครับเอาไว้เลี้ยงเพราะผมเคยเลี้ยง
อ๋อ อ๋อครับผมครับ
มันยากมากก็ขายพ่อได้
อ๋อครับยังจำเป็นจังขายเนาะ
พอพอได้ติดหนี้ติดสินเขา
อ๋อแม่นี่ลูกนี่หมื่นห้าหมื่นเนาะ
หมื่นห้าหมื่นสามหมื่นสี่
ห้าหมื่นครับ ห้าหมื่นสามห้าหมื่นสี่ครับ
ครับ
โอ้เบิดนี่ก็หลายอยู่เนี่ยแต่แม่นแต่แม่นว่าสมมุติว่า ขายเหมาเบิดนี่เลยนี่ได้หลายได้เป็นล้าน
โอ้ยขายมันนี่ได้เป็นล้าน
เป็นล้านบ่ถึงล้านบ่
ถึงอยู่ผมขายหลายได้ปีห้าหกแม่
อ๋อปีนี้ขายห้าหกแม่แล้วขายเป็นคู่บ่
แม่สาวแม่แม่สาวสาวขายไป สองตัวตัวนึง
ขายขายเป็นคู่บ่
ผมขอ
หมู่หมู่สิบสองบ้านไหนครับ
หมู่สิบสองเท่าไหร่ หมู่สิบสองเท่าไหร่
หมู่สิบสองของโคกตะเคียน
วัดตรงเทียนนะครับ
นะฮะ
หมู่สิบสอง
ตรงเทียนตัวหมู่สิบสอง
ข้างหน้านี่บ่ ข้างหน้านี่บ้างนี่
อันนี้หมูแปดนี่ จะใช้งานหมูแปด
ข้างหน้าครับข้างหน้านี่
ข้างหน้าก็หมู
บ้านโนนสวรรค์บ่บ้านโนนสวรรค์บ่
หมู่สิบสอง
จำไม่ได้
โอ้ เอาเดี๋ยว คักเลยเนาะนี่ไหม ส่วนมากมีแต่ตัวผู้เนาะ
แล้ว
ลูกตัวผู้หลาย
ปูก็ปูสองสามปู
โอ้ เลี้ยงแบบนี้ก็ม่วนเนาะบางคนเขาก็ว่าเลี้ยงงัวง่ายกว่าบางคนก็ว่าเลี้ยงควายง่ายกว่า
งัวก็ง่ายเลี้ยงกล้วยก็ผู้ใดถนัดเลี้ยงงัวก็ว่าเลี้ยงกล้วยไปก่อน
แต่ว่าลุงลุงถนัดเลี้ยงควายเนาะ
ครับ
ลุงเลี้ยงมาจากปีแล้วนี่ลุง
โอ้ยผมเลี้ยงว่ามันก็โดนนี่แหละ
เลี้ยงมาพ่อ
ที่แรกผมมีเอาแม่กับลูก
สามสิบปียัง
เอากล้วยผูใหญ่ไปเปลี่ยนแม่กับลูกมาเลี้ยง
อ๋อตอนแรกเลยนะ
ครับมันก็เลย
อ๋อมันก็เลยได้ได้ลูกได้หลานมาเนาะ
โอ้เลี้ยงจนได้ขายหลายไป
ครับผมลุงขอบคุณหลายๆลุงเด้อ ถ้าแม่นมีใครสนใจก็มาเอาเนาะนั่นห้าหมื่นนั่น อ๋อห้าหมื่นครับแม่ลูกครับ อย่างไรมาเอาเด้อครับเด้อนี่อยู่ บ้านไส้งามครับนี่ สนใจก็มาซื้อเอาเด้อครับนี่ มีแต่บักงามๆนี่บักทึกๆนี่ วันต้นมาเราเลี้ยง ขายเราจะเป็นขายแต่ละสองสามโต้ครับขายเป็นคู่ครับ ครับผม
ผมเลี้ยงจน ผม เศร้าได้เศร้าที่นี่ก็ได้ครับ
โอ้เลี้ยงเลี้ยงจนได้แล้วเท่าที่นี้
บ่ได้ที่นี่เขาได้
ถ้าแม่นว่าเฮ็ดนาอย่างเดียวนี่
โอ้บ่ไหว
มีแต่หนี้บ่ได้ใส่บ่ได้รู้หนี้เนาะ ต้องเฮ็ดแบบนี้นะครับเนาะนี่ต้องเฮ็ดคือเพิ่นนี่นี่
จนว่าผมบ่ได้เศร้าติดหนี้เขาเลย
ต้องขยต้องขยันอีหลีเนาะ
ผมย้อนย้อนย้อนกล้วย
ต้องมักอีหลีเนาะ
ผมเลี้ยง มาหลายปีแล้วจะไปจักปีก็ตาม
โอ้เบิดหนี้หลายปีแล้วเนาะใส่หนี้นี่
ครับ
ต้องต้องใจรักอีหลีแม่นบ่ลุง
ครับ
ลุงต้องใจรักเนาะครับ
ครับ
ใจใจบ่รักนี่เฮ็ดบ่ได้เนาะนี่เนาะ
โอ้ยรักแห้ง
ถ้าถ้าถ้ามันว่าบ่บ่บ่มักนี่เฮ็ดนี่เฮ็ด
คันบ่มาเก็บบ่ได้หรอกครับ
เฮ็ดได้เทื่อแรกนี่ เลี้ยงได้ไปบ่ได้แล้วเนาะ
แต่ว่าเฮียนนี่บ่ได้อยู่ไปเลยแหละน้ำเขานี่
อ๋อบ่ได้อยู่นำเขาเลยไปตลอดเลย
ไปทุกมือฝนตก ไปห่มผ้ายางเลยไป
ทพ่อแต่อ้วนโตๆเนาะบ่จ่อยเลยเนาะอ้วนดีเนาะ
ครับ
บ่ได้ง่ายเลยครับนี่
ฝนตกก็ไปฟ้าห้องก็ไปแดดออกก็ไป
ฝนตกฟ้าฮ้องก็ไปแต่ว่า แต่ว่าออกข่าวออกหยังก็เป็นตาย้านเนาะเวลาฟ้าฮ้องฟ้าผ่าเนาะอู้
เป็นตาย้านอยู่แต่ว่ามันเฮากันฟ้าห้องไหลมาเลย
เสียงเอาเนาะ แต่บ่เคยมีปัญหาเนาะเรื่องฟ้าฮ้อง
ฝนไหลมาเลย
อ๋อถ้าฟ้าฮ้อง
ครับ
รู้สึกว่าอันนี้ครับ
ฟ้ามืดฝนครึมๆมาผมไหลมาขอบคุณ
พาพากลับเรือนเลยโอ้ต้องแข็งแรงอีหลีเด้นี่จั่งสิเลี้ยงได้นี่
ครับคันบ่อิ่มดีกับ
โอ้ครับผมครับ
บ่อิ่มก็สร้างมันให้แต่ฟ้าได้ยินฟ้าห้องมา
ครับผมครับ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 
ย้าน